ต้นมะนาวนะครับที่ได้ชำไปวันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือนสิบสองเดี๋ยวพามาเปิดดูครับครั้งแรกเลยครับเปิดด้วยกันเลยครับมันจะยังอยู่หรือเปล่าหรือตายแล้ว
ดูดิครับใบออกมาใหม่ครับอย่างใหญ่ครับดูเท่าฝ่ามือเลย นี่ครับท่อนี้สำคัญสำคัญ
สวัสดีครับ วันนี้จะพาเข้าสวนนะครับ เดี๋ยวคลิปกลางสัปดาห์เดี๋ยวผมจะทำเป็นเกี่ยวกับต้นไม้แล้วกันนะครับวันนี้พามา อัปเดตต้นไม้นะครับ ที่ได้ปลูกไปจากคลิปที่แล้วหรืออัปเดตต้นไม้ในสวนครับเดี๋ยววันนี้พามาดูต้นไม้ในสวน เดี๋ยววันนี้พามาดู ต้นมะนาวนะครับที่ได้ชำไป เมื่อ วันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือนสิบสอง นี่ก็จะครบหนึ่งเดือนแล้วครับ เดี๋ยวพามาเปิดดูครับครั้งแรกเลยครับเปิดด้วยกันเลยครับ ยังไม่มีรอยเปิดเลยนะครับ มันจะยังอยู่หรือเปล่าหรือตายแล้ว โอ้ ใบยังเขียวสดอยู่เลยครับ กิ่งก็ยังเขียว ก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ อ่ะตัวนี้ก็จะมีน้ำเห็นไหมครับจะมีร่องน้ำนิดนึงนะครับที่ผมทำไว้ แล้วผมจะฉีดน้ำรอบๆโคนต้นมันก็จะซึมเข้ามาข้างในได้ด้วย มันก็จะมีน้ำให้กับต้นไม้ที่เราชำได้ตลอดนะครับ ตัวนี้ผมคาดว่าน่าจะโอเคแล้วแต่ก็ยังจะปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็รอแตกยอดให้มันแตกยอดใหม่ก่อนนะครับ แสดงว่ารากเดินนะครับ ตัวนี้ก็ค่อยอ่า อ่าเอาที่เอาตัวถังออกนะครับเดี๋ยวค่อยเอาตัวถังออก ตัวนี้ผมก็จะปิดเหมือนเดิมก่อนนะครับ ก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็จะเอาไม้ทับไว้หน่อย เดี๋ยวลมพัดหรืออะไรมันจะกระเด็นเข้าไป ครับเดี๋ยว พามาดูอีกหนึ่งต้น ที่กำลัง ศึกษาอยู่นะครับ ก็คือต้นทุเรียนครับ ไปถึงต้นทุเรียนนี่คือถั่วพูครับ ก็ได้กินแล้วครับ จะพามาอัปเดตทุเรียนนะครับที่ผมปลูก
ตัวนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ พื้นที่ที่ผมปลูกอยู่เนี่ย มันปลูกทุเรียนยากนะครับ ปลูกไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยหาแนวทางในการ ในการปลูกนะครับ ให้มันปลูกง่ายขึ้นแล้วก็โอกาสรอดสูงนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทดลองปลูก สองต้นนะครับ ที่ลงไปนะครับ ต้นนี้ก็ได้ประมาณห้าเดือนนะครับ เข้าเดือนที่หก อีกหนึ่งต้นก็ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ ทีนี้ผมก็จะ ทดลองประมาณปีถึงสองปีนะครับ ผมถึงจะ เผยแพร่แนวคิดตัวนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับใบตัวนี้ ใบที่ออกมาใหม่อ่ะ มันจะใหญ่นะครับ ใหญ่โตแล้วก็ใบตัวนี้มันเริ่มเป็นสีเหลืองๆนะครับแล้วก็ไหม้ตรงปลายนะครับ ผมลองดูในพวก YouTube นะครับใน TikTok ตัวนี้เขาบอกว่า อาจจะเป็นที่สภาพอากาศนะครับเพราะว่าใบใบใหม่ที่ออกมาเนี่ยมันยังสมบูรณ์นะครับดูดิครับใบอย่างใหญ่เลย แต่ถ้าเป็นกับพวกปุ๋ยพวกเนี้ย มันก็น่าจะเป็นตัวใบใหม่ออกมาก็น่าจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ กับปริมาณน้ำนะครับเราให้เยอะเกินไป ก็มีส่วนนะครับ เกี่ยวกับพวกใบไหม้ใบเหลืองเนี่ยครับ ตัวนี้สำคัญครับตัวตัวท่อที่เพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ย ตัวนี้ครับเป็นหลักๆที่ แนวคิดนี้ จะรอดไม่รอดนะครับ อยู่ที่ตัวท่อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเป็นระยะระยะนะครับ เนี่ยใบยอดใหม่เนี่ยอย่างสวยเลยครับ แต่ใบเก่าเนี่ย พอช่วงนี้อากาศ เริ่มเย็นเข้ามาอีกแล้วนะครับ ช่วงปีใหม่ก็ร้อนๆ ตัวนี้ก็กลางมกราแล้ว อากาศก็เริ่มเย็นมาอีกแล้วตอนนี้ตอนเช้าก็ประมาณนะ เอ่อยี่สิบสององศานะครับ ก็ถือว่าเย็นนะครับ ก็สภาพอากาศเปลี่ยนบ่อยนะครับก็ทำให้ทุเรียนเรามีปัญหาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ต้นนี้ผมปลูกได้ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ ห่างกันกับต้นเมื่อกี้ อ่าหนึ่งเดือนนะครับ พอผมผมลองปลูกต้นนี้แล้วมันโอเคมัน work นะครับ มันน่าจะไปได้นะครับผมก็เลยลองอีกต้นหนึ่งนะครับ เพื่อจะเพื่อจะทดลองว่ามันมัน work ด้วยกันหรือเปล่านะครับ เนี่ยตอนแรกเนี่ยหยุดตอนนี้นะครับซื้อมาใหม่ ตอนนี้สูงขึ้นมาแล้วนี่ในในระยะประมาณเจ็ดเดือนนะครับความสูง ก็เกือบห้าสิบเซนแล้วความสูงอ่าที่มันโตขึ้นมานะครับ ผมซื้อเนี่ยผมซื้อในราคาแปดสิบบาทนะครับสองต้นเนี่ย ต้นละแปดสิบ ก็คือคือซื้อต้นเล็กสุดนะครับที่เขามีแค่ขายนะครับ ถ้ามีต่ำกว่านี้ผมก็จะซื้อต่ำกว่านี้นะครับเพราะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องไอ้ตัวตัวรากขด สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ